ทึก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
หน้าจอหลัก ผู้จัดการไฟล์
สวัสดี ใน channel YouTube ของ ลาบหมูสตูดิโอนะครับ แล้วก็น้ำหวาน Official นะครับ ครับวันนี้ผม ก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ LINE สามารถสแกนข้อความได้นั่นเอง เอา อะไรเนี่ย
ตะวันรุ่งสมานชาติตะวันรุ่งเลือกไว้รับสาย เลือกไว้ปฏิเสธ ไว้ โทรศัพท์
นะครับ โดยการ ข้อความสแกนนะครับ สแกนข้อความใน LINE นะครับ เวลามีรูปภาพ ที่เราไม่สามารถมองเห็นเนี่ยนะครับ แต่ว่ารูปภาพที่เราจะเอามาใช้เนี่ย นะครับ จะต้องมีข้อความระบุนะครับ อย่างเช่น อขอเชิญร่วมสมทบทุน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือข้อความอะไรก็ได้นะครับให้มันเป็นให้มันมีข้อความกำกับอยู่นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อ่า ขอเชิญร่วม สมทบทุนช่วยเหลือ ผู้ยากไร้อะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นข้อความแบบนี้นะครับ ถึงจะ เราถึงจะอ่าน แปลเป็นใน LINE ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรูปภาพธรรมดาอย่างพวก ที่ไม่มีข้อความหรือว่าไม่มี คำกำกับเนี่ยมันจะไม่มี อันนั้นคือ ต้องใช้อีกตัวหนึ่งก็คือช่วยอ่านหน่อยนะนะครับ แต่อันนี้ผม แต่อันนี้เราใช้ LINE นะครับ เป็นตัว ทดสอบ แต่ว่า ผมจะมาบอกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่มีรูปภาพดังกล่าวนะครับ คือจะมาบอกว่ามันทำยังไงแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ลองเอาไปสานต่อดูนะครับ โอเค ก็เข้าไปใน LINE ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ตั้งชื่อโทรศัพท์ผู้จัด แตบไม่ได้ตั้งชื่อหน้าที่แตบ
เนี่ย
รายชื่อ Like line. สามสิบเก้ารายการใหม่
นี่ครับเข้าไปใน LINE นะครับ รอสักครู่นะครับ
แชท
อ่านะครับ ให้มันมาอยู่หน้าหลักแบบนี้นะครับ แล้วก็ แตะตรงกลางก็ได้นะครับ ให้ไปไปหาคำว่า อ่าหรือจะใช้การเลื่อนไปทีละอันก็ได้นะครับ ไปหาคำว่า name tab นะครับ สแกน อ่า เดี๋ยวเจ้าคู่นะครับ
Line, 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 main.
ปุ่มดูเพิ่ม
เนี่ย
Line, line, line.
ปุ่มดูเพิ่ม
Line, line. Main tab search bar scanner icon.
ปุ่มอยู่นอกรายชื่อ
นี่ครับ name name tab อะไรเนี่ยนะครับ สแกนไอคอนนะครับ นะครับ มันจะอยู่ข้างๆกับ
Line, line, line.
ไลน์เรา เลยนะครับ
Main tab search bar scanner icon.
ปุ่มอยู่นอกรายชื่อ
คือพูดง่ายๆมันอยู่อันสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงกลุ่ม LINE หรือว่าข้อความใน LINE ของเรานะครับ name tab สแกนไอคอนนะครับ
ค้นหา
Main tab search bar scanner icon.
ปุ่ม
ถ้าเราปัดซ้ายมาก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับค้นหานะครับ โอเค พอเจอตรงนี้แล้วก็แตะเข้าไปครับ
สแกน คิว อาร์ Code ปิดปุ่ม
เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับมันสามารถเลือกสแกนได้สองอย่างก็คือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า อ่า ในกรณีที่เรา อ่า จะอ่าใช้อ่าซื้อของออนไลน์นะครับ อย่างเช่น Lazada นะครับ หรือว่า Shopee นะครับ ก็เราสามารถอ่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เอาไว้ได้นะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นี่ต้องให้คนตาดีช่วยนะครับ มันจะยากอีกนิดนึงนะครับ เพราะเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ตรงนี้เราจะมาสแกนเป็นข้อความกันนะครับ
Q เลือกรูป
อ่า เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกรูป ตรงนี้ถ้าเรามีรูปเราก็ต้องไปเลือกรูปก่อนนะครับ แต่ในกรณีของผมไม่มีนะครับ พอเราเลือกรูปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเข้ามาเนี่ยนะครับ
คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อน หรือใช้บริการต่างๆ ของ
Rabbit nine K.
เนี่ยครับ
เลือกแล้ว สแกน คิว อาร์ Code
อ่า อันนี้สแกน คิว อาร์ Code ไม่ใช่นะครับ เราต้องไปสแกนข้อความนะครับ
สแกนข้อความ
อ่า ให้เรามาติ๊กตรงสแกนข้อความไว้ก่อนนะครับ
สแกนข้อความ เลือกแล้ว
เนี่ยนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง พอเราเลือกรูปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาหาคำว่า อ่า แปลข้อความนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะอ่านให้เราฟังเลยนะครับ ว่าในในข้อความใบปลิวอะไรพวกนี้นะครับ ว่า ข้อความที่อยู่ในนั้นมันมีอะไรนะครับ ก็เหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับนะว่าข้อความที่อ่ารูปภาพที่จะใช้ในการอ่านสแกนแบบนี้ได้นะครับ ต้องมีข้อความนะครับ อย่างเช่นอ่ารับรับผลิตสื่อโฆษณา รับติดตั้งอ่าบอร์ดไลน์อะไรพวกนี้นะครับ นี่คือข้อความกำกับนะครับ แล้วแต่มันจะมีอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปภาพธรรมดานี่ต้อง มันทำไม่ได้นะครับ ต้องไปหาตัวช่วยช่วยอ่านหน่อยนะนะนะครับ ถึงจะอ่านแบบนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีรูปภาพที่เป็นข้อความหรือว่า ได้รับข้อความมาจากกลุ่ม LINE ที่เป็นรูปภาพอย่างเงี้ยเราก็ สามารถเอามาสแกนในข้อความนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ จริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละนะน่าจะปีหนึ่งแล้วมั้ง แต่พอดีผมเพิ่งไป อ่าเพิ่งไปเจอนะครับ ก็เลยเอามารีวิวดูนะครับ
แตบ
ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ขอจบ
แผนการแจ้งเตือน
การทำคลิปไว้
มนแคนกันคุ
เพียงเท่านี้นะ ครับ
Grammy Gold Official.
มนแคน หยุด
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบหมูสตูดิโอแล้วก็น้ำหวาน Official ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ